สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีในยามเช้านะครับ 7 โมงกว่าๆ สิเข้า 8 โมงนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ สิมาเว้าถึงเรื่องราวนะครับ บุญออกพรรษาเนาะนะครับ บุญออกพรรษานะครับ ก็ได้จัดขึ้นมาสู่ปีนะครับเนาะนะครับ เป็นประเพณีนะครับของเมืองไทยเฮานะครับ จัดขึ้นมาทุกจังหวัดนะครับ อันนี้คือประเพณีของนะครับ วัฒนธรรมของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับ มื้อนี้โอเออุดรพาเพลินถือโอกาสดีๆ ได้มาพูดคุยกับพี่น้อง FC นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ นะครับ ในยามเช้านะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ แดดจ้ำพี่น้องนะครับ 7 โมงกว่าๆ จะเข้า 8 โมงเนาะนะครับ เสียงนกเสียงกาฮ้องเซี่ยวๆ นะครับ เสียงไก่ขันฮ้องเซี่ยวๆ นะครับ ตื่นเช้ามานะครับ บรรยากาศดีเด้อนะครับ ทางกิ่งอำเภอเมืองนะครับ ตำบลนากว้างนะครับ กิ่งอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่โอเออุดรพาเพลินได้ถ่ายทำนะครับ ได้พูดคุยกับพี่น้องในมื้อนี้กันแล้วนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ กะบุญนะครับ ออกพรรษานี่นะครับ ก็ได้จัดขึ้นมาสู่ปีนะครับเนาะนะครับ เป็นประเพณีนะครับ ของเมืองไทยเฮากันแหละนะครับ ก็มีการนะครับ เพิ่นว่าออกพรรษาลาพระเจ้านะครับเนาะนะครับ ก็แต่สมัยพ่อสมัยแม่นะครับ ปู่ย่าตายายนะครับ ที่ผ่านมาก็เพิ่นก็ได้ตั้งฮ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้สิ เพิ่นสิเตรียมนะครับ ตั้งฮ้านนะครับ ธูปฮ้านเทียนหรือนะครับ เป็นบักสังนะครับ บักสังที่เพิ่นผ่าเคิ่งเนาะนะครับ ผ่าเคิ่งแล้วก็หยอดน้ำมันโซล่านะครับ ใส่นุ่นนะครับเนาะนะครับ เพื่อจุดนะครับ ในการแห่เทียนนะครับ แห่เทียนพรรษานะครับ การออกพรรษาเนาะนะครับ เข้าพรรษาก็ต้องได้แห่ ออกพรรษาก็ต้องได้แห่เนาะนะครับ ก็เป็นประเพณีของไทยนะครับ ประเทศไทยเฮามาแต่เข้าตะหลังแต่สมัยพ่อสมัยแม่เนาะนะครับ ก็สืบสานนะครับมาแต่นะครับ รุ่นเก่านะครับ จนว่าถึงรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้เนาะนะครับ จนว่าถึงรุ่นใหม่นะครับ ถึงปัจจุบันนี้กันนะครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นนะครับ เป็นมื้อวันพุธเนาะนะครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อออกพรรษานะครับ เป็นมื้อวันพระวันเจ้านะครับ วันพระใหญ่ก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับ ก็หลายคู่หลายคนนะครับ ก็สิได้ไปตักบาตรตักเนยนะครับเนาะ ทำบุญนะครับ เฮ็ดสังฆศอกสังฆทานนะครับ ล่วงลับไปหาผู้ล่วงลับล้มหายตายจากไปเนาะนะครับ หาเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ปลดไปออกไป ปลดไปนะครับ ปลดปล่อยออกไปนะครับ เหมือนออกพรรษานะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อย อันนี้คือว่ามื้อนี้ก็โอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปขายสิ่งขายของเนาะนะครับ ก็เมื่อวานก็ได้ไปขายสิ่งขายของคือกันนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ ก็จักหน่อยก็สิได้ออกไปนะครับเนาะ ก็สิได้ออกไปขายสิ่งขายของนะครับ ก็ โอเออุดรพาเพลินนะครับสิแล่นไปนะครับทางกิ่งอำเภอเมืองนะครับตำบลใดทุกหมู่บ้านนะครับเนาะนะครับ ก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับอุดหนุนซื้อสิ่งซื้อของซอยในเด้อนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับก็ ออกไปขายซุมื้อนะครับก็พอได้ขายนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องคุณตาคุณยายนะครับผู้อุดหนุนนะครับ ในการค้าการขายนะครับ ผู้เป็นน้องเป็นนุ่งก็ดีนะครับเนาะนะครับ พี่น้องปองไปนะครับพี่น้องเป็นนุ่งลูกหลานก็ดีก็แล้วกันนะครับ ที่ได้อุดหนุนซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับอยู่เนอกกินครับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะครับราคาย่อมเยาพี่น้องนะครับพูดคุยกันได้ลดให้ได้เนาะครับเนาะนะครับ กับบ่ได้ขายเต็มราคานะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้คือช่วงโควิด-19นะครับแม่นที่ ฉีดวัคซีนนะครับในเมื่อข้างหน้านะครับคือมันข่าวมาเนาะอาจจะมีการเปิดประเทศนะครับเนาะ มีการเปิดประเทศนะครับ ก็สิได้ป้องกันคือเก่านะครับปิดแมสนะครับก่อนออกจากบ้านจากเรือนคือเก่านะครับเนาะนะครับ safety ความปลอดภัยนะครับ ลดการแพร่เชื้อระบาดนะครับของโควิด-19นะครับเนาะนะครับคือเพิ่นฉีดยาวัคซีนให้แล้วนะครับก็คือ เป็นสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ บ่ให้เชื้อตัวนี้นะครับลงปอดนะครับ ลงปอดบ่ให้เฮาทำลายชีวิตเฮาได้นะครับเนาะนะครับ ผู้บางคนก็ฉีดไปเข็มนึงนะผู้บางคนก็ฉีดไป2เข็มนะครับเนาะปกติก็ ฉีด2เข็มนะครับเนาะนะครับ ในมือข้างหน้าต่อไปนะครับคันผู้ใดบ่ฉีดวัคซีนก็ นะครับก็บ่ สามารถนะครับเข้าไปนะครับ ไปร่วมนะครับ หมองนั่นหมองนี้ได้เนาะนะครับเพราะว่านะครับ ซุมื้อก็รณรงค์นะครับบ่แม่นแต่ประเทศไทยเฮาครับทุกประเทศนะครับในโลกนี้นะครับเนาะครับทั่วยุโรปเอเชียนะครับ ได้ กับได้ ฉีดนะครับวัคซีนนะครับ ป้องกันโรคโควิดนะครับเนาะนะครับสร้างภูมิต้านทานนะครับบ่ให้โรคโควิด เชื้อร้ายนี่นะครับเนาะลงตับลงปอดเฮาได้เนาะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ให้เฮานะครับ มีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ฉีดไว้ก็ปลอดภัยไปก่อนเนาะพี่น้องนะครับ ก็ เดือนนี้ก็เดือนตุลาคมนะครับอีกจักหน่อยก็เดือนพฤศจิกาธันวานะครับจังว่าเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องนะครับจังหน่อยก็ได้กินข้าวไหม้กินข้าวหลามข้าวจี่นะครับทาไข่มานะครับเนาะหอมไม่ห่วยพี่น้องนะครับ เอาไว้จักหน่อยนะครับ ก็ช่วงสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับก็บ่อยากบ่ระยะห่างเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ FC ผู้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับโดยดีเสมอโอเออุดรพาเพลินขอขอบคุณขอบคุณหลายๆขอขอบคุณคุณ FC ผู้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ในการดำเนินการค้าการขายนะครับ ขอรับชมนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับในแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่โอเอได้ถ่ายทำนะครับพูดคุยกับพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศสิเป็นยามเช้ายามค่ำยามเที่ยงยามบ่ายประมาณนั้นครับเนาะที่ได้ถ่ายทำมานะครับเนาะนะครับ เรื่องการร้องรำทำเพลงนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ สำหรับช่วงท้ายสุดนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่าสวัสดีครับนะครับขอให้ เรียนออกพรรษาให้สนุกสนานนะครับ แห่เทียนกันให้ม่วนให้สนุกสนานนะครับ ทำบุญก็ขอให้ได้บุญนะครับ หลายๆเด้อนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับ สำหรับออกพรรษานะครับ ออกพรรษาลาพระเจ้านะครับเนาะนะครับ มีหยังก็ปลดปล่อยออกไปคือยังออกพรรษาเนาะพี่น้องนะครับ สำหรับช่วงท้ายท้ายสุดนี้ครับ โอเออุดรพาเพลินสิขอจบคลิปนี้ด้วยคำว่า สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับคือนะครับ วันออกพรรษาเนาะนะครับ ทำบุญตักบาตรนะครับ แห่เทียนพรรษานะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ สำหรับในมื้อนี้เพิ่นก็ได้เตรียมนะครับ เตรียมฮ้านธูปฮ้านเทียน หรือเตรียมฮ้านสอกฮ้านสังนะครับ เป็นปราสาทก็ว่าได้เนาะนะครับ ปราสาทของการออกพรรษานะครับ ในแต่ละปีแต่ละปีเป็นประเพณีของเมืองไทยเฮานะครับ ได้จัดขึ้นมาทุกปีทุกปีนะครับ จากรุ่นเก่านะครับ สู่รุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ก็แล้วนะครับ สำหรับช่วงท้ายท้ายสุดนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินขอจบคลิปนี้ด้วยคำว่า สวัสดีครับ ครับผม โอเคครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆกันแล้วเด้อนะครับ กับทางช่องยูทูบโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับผม ครับ โอเคครับ ครับผม